มามาค่ะตำบักฮุ่งตำบักฮุ่งมากินไก่เด้แต่ว่า
คันแรกใส่หยังแน่บอกคนน้ำ
อืม อืมเพิ่นหูอยู่ อันนี้ตำบักหุ่งเมืองอุบลเฮาพุ่นเด้แต่ว่า มันก็บ่คือเฮาตำอยู่บ้านแต่ว่าแซ่บ
แต่ว่ามื้อนี้มาตำอยู่เทิงภู
แม่นค่ะแซ่บแซ่บ
ใส่หยังแน่ล่ะครับ
อ่าอันนี้เพิ่นตำให้ผู้เด็กๆเพราะบ่มักเผ็ดก็สิเอาใส่พริกนำนิดหน่อย
ปาจิโธขนาดบ่เผ็ดเด้พี่น้อง
ค่ะ
บักพริกเจ็ดหน่วย
<laughs> โอ้มันถ้าบ่แซ่บบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บอืม
ปาติโธ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เด็กน้อยทั้งนี้เพิ่นร้อนแรงเนาะครับเนาะ
อืม ผู้ใหญ่แฮ่งกินเป็น
โอ้ยผู้ใหญ่บ่แม่นสิอั่นใส่เป็นกระบอกกอบเป็นกิโลพุ่นบ่น้อซั่นเนาะพี่น้อง
เออ พู้นไปถ่ายที่เพิ่นกินอยู่พู้น
ตำบักหุ่งภูทับเบิกเด้อพี่น้อง
สิตำบักหุ่งให้กินค่ะตำบักหุ่งเมืองอุบลเฮาเนาะ
ขอช้อนหน่อยเจ๊มีส้ม
อืมมา
ผู้สาวจากเมืองอุบลมาตำบักหุ่งอยู่อยู่เทิงภูเด้อพี่น้อง
ค่ะ จ้ะ แซ่บเออจากเมืองอุบลเฮาพู้นเด้ขนมานี่
<laughs> บักหุ่งเฮิมอย่างดีพี่น้อง
อือ คิดฮอด แม่นค่ะบักหุ่งเฮิมบ้านพี่ต้อมค่ะเป็นตาแซ่บคือหยังนี่นะสูตรดั้งเดิม
ฝีมือสุดยอดเด้พี่น้อง
ค่ะ
ปลาแดกยี่ห้อหยังเนาะโฆษณาให้เพิ่นแหน่พี่น้อง
ไอ้ใหม่ค่ะ
ไอ้ไม้
ไอ้ใหม่เอามาแต่
ไอ้ไม้ไอ้ไม้แซ่บบ่น้อพี่น้องอะ
เมืองอุบลเฮาอะนักปลาแดกหน่อยหนึ่งเนาะเฮา
ปลาแดกสองฝาพี่น้อง
อืมจั่งซั้นมันจั่ง
น้ำปลา น้ำปลาฝาหนึ่ง บักพริก บักเขือเทศ
เออๆนิดหนึ่งค่ะ
อันใส่หยังล่ะครับนี่ น้ำตาลบ่ครับ
น้ำตาลหน่อยหนึ่งค่ะ เออ
อันแป้งนัวใส่บ่
เออใส่ๆๆค่ะโอ๊ยขาดบ่ได้ค่ะ
โอ้ยแป้งนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อย
เออ ค่ะ อืม
บ่ใส่บ่แสบ
บ่ต้องไป
บ่ใส่บ่แซ่บว่าซั่น
บ่ต้องบ่เออบ่ต้องอ่ะตำอ่าน้ำปรุงมันก่อนค่ะหน่อยหนึ่งให้มันเข้ากันก่อนเนาะอืม
โอ้ยไตตำให้มันน้ำแตกออกซะก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะนะโอ๊ยลืมตัวล่ะนี่ เอาบักฮอดบักกอกมานำบักกอก
ขาดบ่ได้เด้พี่น้องตำบักหุ่งต้องมีบักกอก
อืมเอามาแต่บ้านเรา แม่นค่ะ เอามาแต่บ้านเราพู้น
ใส่จักหน่วยล่ะพี่น้อง
หัวบักเอาจักหน่วยหนึ่งก็พอเอาไว้ตำบัดหน้า
อืม
บักหุ่งเอามาบักหลายหนึ่งเข้าแถว
มันเฮ็ดให้ เฮ็ดให้รสชาติดีเดะเนาะครับเนาะ
แม่นแถวนี้บ่ได้บ่ได้เงินค่าตำบักหุ่งเราดอก
เบิ่งพี่น้องตำบักหุ่งกับบรรยากาศดีดี
อืม
ผู้สาวอุบลมาตำบักหุ่งอยู่ภูทับเบิก
อย่าง
บรรยากาศเบิ่งครับผม มื้อนี้นำเสนอความแซ่บฮอดยอดภูทับเบิก
<coughs>
แซ่บบ่แซ่บจั่งใดนี่มาเบิ่งกันครับผม อั่นใส่จักหยุบน้อตำบักไอ้บักหุ่งน่ะแหมครับ
อืม อันนี้อ่าสองสามยุบพู้นล่ะเอาแต่
สองสามหยุบเนาะ
มัน มันสิเบิดล่ะครกนั่นสิเบิดล่ะ
โอ้ย
อืม
แสดงว่าฝีมือสุดยอดเนาะ
ไม่คัดเลือกมาเลยแหล้ว
โอ้
<chuckles>
ยังมีลูกค้าอีกหลายอยู่เด้ครับผม อัน
อืม
โจ๋โจ๋จงจงไว้ให้
อืม
อีกทีมหนึ่งนี่เด้อครับผม เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศภูทับเบิกตอนนี้ฟ้าเปิด สดใสครับบางหันฝนตกเนาะฝนตกกำลังเศร้าไปครับพี่น้อง อันเฮือนเฮือนทั้งบนเพิ่นก็กำลังม่วนคือกันครับ เพิ่นก็มาแต่มาแต่ทางเฮาพุ่นละ
จ้า ได้อะไรนั่น โอ้มะม่วง
ไหวอร่อยมาก
บ่แม่นหิวบ่แม่
อืมอันนี้กำลังยั่วพี่น้องกำลังยั่ว
ค่ะยั่ว
ยั่ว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 โอ้ย
อืมเอาไปขายนี่ได้เลยได้นี่
น้ำแตกน้ำแตนพี่น้องน้ำลาย
อืม <laughs>
โอ้ยเป็นจังไดล่ะครับ
แซ่บค่ะ
ดึงหัวออกจากหูบ่ได้เลยแม่นบ่แซ่บ
อืม
สุดยอด
มันอันตอนบักหุ่งหลายโพด
มาพี่น้องมาเซิ้นแซ่บนำกันเนาะครับเนาะ
อันนี้บ่ใส่ปูเนาะ
ไปไปกินกันต่อครับผม
ปรุงบ่ ไป
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะซะก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งนำกันครับ
นะคะแซ่บอร่อยหลาย
อืม อื
ที่สุดที่สุดเลยค่ะ
ม มาตำกินเองเด้อเด้อ
จากอุบลนะคะ
อย่างแซ่
ตำบักหุ่งเทิงภูทับเบิก
บ
ทั้งผู้ทับเบิกค่ะ
อากาศดีสุดๆเลย
ซ่อมเกษียณน้ำค่ะ
อือหือแซ่บแบบซีดๆโอ้ย
จีซีถือรางวัลที่หนึ่งสิบห้าน้องๆมาอีกนะคะ
สิซีดฮอดมื้อแลงบ่น้อเพชรตำบักหุ่ง
อุ้ยอย่างแซ่บคุณอ่ะอ่ะอ่ะเอาครกที่สอง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้จิ๋มค่ะ
วันนี้มากินเออวันดีจิ้มค่ะ มากินตำบักหุ่งอยู่ภูทับเบิกเด้
จิ๋มสิพามากินตำบักหุ่ง
ใช่อยู่ภูทับเบิก แบบคำบักใหญ่ๆเลยได้แซ่บแห้ง
ค่ะ
อืม
โอ้ยน้ำลายแตกล่ะ
อืม
เอาแบบบานๆเท่านี้
สุดยอด
เสียบแห้ง
สุดยอดสุดยอด
กินกับหยังล่ะแน่ครับนี่
บ่น่ะ
ปลาย่อนปิ้งปลาย่อน
อันขนมจีนบ้านเขาบัดเขาปุ่นน่ะนะก็บ่ไปจับเขาคือบ้านเฮาเด้ เป็นก้อนๆหน่วยๆเออ
อืม
กินก็แต่บักฮงมีกับปูน้ำเด้นี่
บ่ได้เป็นติ้วเนาะเป็นก้อนเนาะ
เป็นก้อน อืม
อุ๊ย
เห็นบ่เป็นก้อนนี่แซ่บ
อืม แซ่บแห้งมามาเด้อ
ๆมากินน้ำกัน
พี่น้องมากินน้ำกัน
มาได้อพี่น้อง
ห้ามใจ
มาต่อมา